เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะก็ตอนแรกว่าจะโพสต์วันที่1อ่ะแต่ว่ามันวุ่นวายมากเลยครับปีนี้ก็ไม่ได้โพสต์ไม่ได้ทำคลิปเลยนะเพิ่งมาทำวันนี้นะครับก็นั่นแหละนะมาถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปแจกรางวัลแต่เราก็มาสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผมวันนี้นะเราจะมาพูดถึงปี 2020 นะอย่างแรกเลยครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่มาดูเรานะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันกดไลค์กด Subscribe เปิดกระดิ่งทุกสิ่งอันนะฮะใครที่ยังไม่ทำก็ฝากด้วยนะครับนะฮะแต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะที่แวะเข้ามาดูกันนะครับผมนะฮะอันที่2เลยสิ่งที่แบบดีกับช่องมากๆคือ Supporter ครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ Supporter ทุกคนนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมนะฮะแล้วก็ที่ยังอยู่ณปัจจุบันนะครับผมที่หมดอายุไปแล้วนะฮะหวังว่ามีโอกาสคงจะกลับมา support กันนะครับและคนใหม่ๆนะครับผมที่พอมีกำลังนะฮะกดปุ่มจอยด้านล่างเลยนะครับ แน่นอนครับเวลาไลฟ์เกมก็จะมีคน donate นะครับผมขอบคุณคน donate ทุกคนเลยนะครับทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอันนะครับคือสติกเกอร์ไลน์นะครับที่ทำออกมาเวอร์ชัน1ที่ขายไม่ค่อยออก <laughs> นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่โหลดไปใช้กันนะครับผมมาสำหรับปีที่แล้วก็ขอขอบคุณไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาพูดถึงสถิติของปีที่แล้วนิดนึงแล้วกันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับผมหามาคร่าวๆไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเลยนะ <laughs> อันแรกเลยนะที่สำคัญสำหรับช่องเราก็คือคลิปโปเกมอนเนาะนะทุกคนติดตามผมเพราะว่าดูโปเกมอนนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะช่องผมเป็นช่องเกมนะครับมันมีเกมอะไรมากมายที่มากกว่าโปเกมอนนะฮะ เอาโปเกมอนก่อนแล้วกันนะโปเกมอนเราโพสต์ไปทั้งหมด67คลิปครับผมนะฮะเยอะไหมก็เยอะนะ <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะนะผม67คลิปนะมีทั้งการชวนเล่นกิจกรรมทั้งคลิปอะไรเกี่ยวกับรู้ยังอะไรพวกนี้นะครับผมไป67คลิปนะฮะแล้วก็มีลิงเล่นของปีที่แล้วนี่ค่อนข้างน้อยนะ13คลิปนะก็เฉลี่ยเดือนละคลิปโดยประมาณนะน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าคนไม่ค่อยดู <laughs> เศร้านะครับผมแล้วก็ไลฟ์เกมไปทั้งหมดกี่เกมทุกคนทาย23เกมนะฮะมีทั้งเล่นไม่จบเท อยู่ๆก็เลิกไปกลางคันแล้วก็เล่นจบนะฮะ <laughs> เยอะมากนะครับผม23เกมเลยนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆนะฮะแล้วก็มีคลิปอื่นๆนะฮะ2คลิปนะก็คือคลิปลิงหนีเที่ยวนะที่ไปญี่ปุ่นเนาะนะก็ไม่ได้ ทำต่อนะเพราะว่าปีที่แล้วก็โควิดมันก็วุ่นวายนะก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปท่องเที่ยวเพราะว่าสถานการณ์ด้วยนะครับผมก็ปีนี้ก็น่าจะน้อยนะครับเพราะว่า เอาแต่ต้นปีเลยเนาะโควิดนะเหมือนปีที่แล้วเลยเนาะนะครับน่าจะออกไปไหนกันไม่ค่อยได้นะผมนะแล้วก็ปีที่แล้วนะครับมีสติกเกอร์ไลน์ออกมา1ชุดเนาะนะครับก็สติกเกอร์ไลน์SmartMonkey นะผู้รักเกมเป็นชีวิตจิตใจนะมันขายไม่ค่อยออกนะทุกคน <laughs> อันนี้ผมก็เข้าใจนะเรามาดูที่หลังเราว่ามันใช้ไม่ค่อยได้นะบางตัวก็ใช้ไม่รู้ไปใช้อะไรอะไรเงี้ยนะครับผมมันทำเพราะเราคิดว่ามันอยากให้มีในสติกเกอร์ของเราแล้วมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งไงมันก็แบบว่าเหมือนแบบ ใส่ passion ตัวเองเยอะมากเลยเงี้ยโดยไม่แบบว่าไม่ได้สนใจว่าคนเขาจะซื้อไปใช้ได้ไหมคือตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าแน่นอนนะครับเรากำลังจะมีสติกเกอร์ลายชุดที่2นะฮะออกปีนี้นะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับผมนะเป็นสมาชิกใหม่ของ SmartMonkey นะครับผมแหม เป็นตัวอะไรก็รอลุ้นกันนะครับผมนะแล้วอีกอันนึงเลยคือ Supporter นะเราเปิดมาปีที่แล้วนะก็เริ่มมีคนเข้ามาสนับสนุนช่องนะก็มีคนที่สนับสนุนมาตอนนี้มันเดือนที่8นะครับผมเพิ่งไปเปิด stat ดูนะครับผมก็มีอยู่หลายท่านนะ แล้วก็มี หลายเดือน7ก็มีนะครับก็มีอยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนผมมาต่อเนื่องขนาดนี้นะครับแล้วก็คนใหม่ๆก็ยินดีต้อนรับนะครับผมแล้วก็ คนที่กำลังจะเข้ามา support นะก็ฝากด้วยนะครับผม มาพูดถึงปีนี้บ้างนะครับเราจะทำอะไรบ้างนะครับผมขอพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ ช่องเรานิดนึงนะว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อแล้วกันนะครับ อย่างแรกคือ Pokemon Go นะครับผมทำต่อแน่นอนครับผมจะได้ดู Pokemon Go กันเรื่อยๆนะครับแต่ว่ารูปแบบการทำรอบนี้มันน่าจะเป็นการเล่นที่บ้านซะเยอะนะครับในช่วง 2-3 เดือนต่อจากนี้นะครับผมแต่ว่า Event ใหญ่ผมคงต้องออกไปจริงๆนะครับอย่าง Community Day ผมคงไม่ได้เล่นที่บ้านนะครับผมอย่าง Event ใหญ่เดือน2นะครับคันโตเนาะโกคันโทนั่นก็คงต้องไปเล่นข้างนอกนะครับผมนะแต่ว่า Event ผมก็พยายามจะไม่ให้ขาดแล้วกันนะครับสำหรับคลิปโปเกมอนโกนะเพราะว่าทุกคนเขาติดตามช่องผมเพราะโปเกมอนโกด้วยเนาะนะครับผมอันที่จะเพิ่มมานะครับผมในปีนี้นะครับเป็นโปเกมอนโก New Update นะครับผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ โปเกมอนโก Event ต่างๆนะครับผมจะอัปเดตมาแล้วก็มาบีฟคุยกันนะครับมาคุยกันในถึงรายละเอียดนะครับก็จะพยายามทำแล้วให้มันลงทัน Event นะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยมันลงไม่ค่อยทัน Event เพราะว่าผมอะทำงานประจำอยู่ด้วยนะฮะก็เลยแบบว่านู่นนี่นั่นนะครับผมมันไม่มีเวลาแต่ว่าปีนี้ผมจะทำให้ได้นะพยายามจะเกาะทุก Event ให้ทันนะครับผมนะจะพยายามแล้วกันนะฮะอันต่อไปคือโปเกมอนโกไกด์จะทำ EP ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับจริงๆตอนนี้มันมีอยู่แล้วนะครับมันคือรู้ยังเนาะนะครับเป็นรายการไกด์นี่แหละครับแต่ว่าผมอยากทำให้มันมีกิมมิคแบบว่าเป็นสไตล์แบบ ให้มันแบบไม่น่าเบื่อแบบตลกตลกกวนตีนกวนตีนนิดๆอะไรเงี้ยนะครับผมนะก็เลยออกมาเป็นรูปแบบรายการอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะพยายามทำให้ครบแล้วกันคนที่ไม่เคยเล่นโปเกมอนโกเข้ามาดูรู้ยังตั้งแต่ EP 1 ถึง EP สุดท้ายเนี่ย จะต้องเล่นโปเกมอนได้ระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องรู้เรื่องราวรายละเอียดอะไรพวกนี้นะผมพยายามจะทำออกมาเป็น playlist ให้มันใช้งานได้นะครับผมนะเดี๋ยวว่ากันนะครับผมสำหรับรู้ยังนะมีต่อแน่นอนนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอื่นๆนะครับผมอะบอกก่อนเลยว่าเราเป็นช่องเกมเราพูดหลายรอบแล้วนะฮะเรามีการเล่นเกมเยอะมากผมเนี่ยเล่นเกมเยอะมากๆครับทุกคนอาจจะไม่รู้นะโปเกมอนโกเนี่ยเล่นทุกวันเลยแม้ว่าจะไม่ได้ลงคลิปอะไรเล่นทุกวันเลยเข้าไปทำ quest ประจำวันจับมอนอะไรเงี้ยนะครับเล่นทุกวันเลยนะฮะแล้วก็มีเกมอื่นๆอย่าง Genshin Impact ผมก็เล่นนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆที่จะตามมาเยอะแยะนะครับก็เป็นคู่มือการเล่นเป็นไกด์วิธีการเล่นแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับผมเกี่ยวกับเกมต่างๆเข้ามาในช่องมากขึ้นนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่างตอนนี้ก็กำลังทำไกด์เกี่ยวกับเกม Genshin Impact อยู่เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยผมจะอัปเดตให้มันทันท่วงทีทันเวลาตอนที่เล่นอะไรมากขึ้นนะครับผมนะอันต่อไปก็คือว่าลิงเล่นของมาแน่นอนครับผม แต่ผมก็จะพยายามทำ production ให้มันดีขึ้นเนาะพยายามจะลง detail มากขึ้นอย่างคลิปรู้ยังอันสุดท้ายเนาะที่เป็นคลิปเกี่ยวกับCE ของ Cyberpunk นะอันนั้นก็พยายามใส่รายละเอียดมากขึ้นเห็นไหมฮะนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวของไม้นะฮะนี่ผมซื้อ Blue มานะครับผมเป็น Blue Caster นะอันนี้ก็กำลังจะรีวิวนะฮะเดี๋ยวเรารีวิวแล้วก็เดี๋ยวส่งเข้าช่องนะครับเดี๋ยวก็รอดูลิงเล่นของเนาะอันนี้ก็อัดไปแล้วแหละแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับผมนะแล้วก็มีอะไรต่างๆเกี่ยวกับลิงเล่นของอ่ะเยอะนะครับปีนี้ก็จะพยายามทำให้มากขึ้นแล้วกันนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ลิงเล่นของนี้เป็นรายการที่ลงทุนสูงมากนะครับแต่ผลตอบรับจากการดูต่ำมากนะครับ <laughs> จะสังเกตว่าผมไม่ได้ซื้อการ์ดโปเกมอนมาเปิดแล้วเพราะว่าไม่ไหวทุกคนคือผมอยากเก็บนะแต่ว่าราคาการ์ดโปเกมอนอ่ะผมไปซื้อ CE ของบางตัวได้เลยอ่ะซื้อรอบนึงอ่ะโปเกมอน2กล่องเนี้ยมันแบบเฮ้ยเราซื้อ CE อันอื่นได้เลยนะเราไปซื้อ CE ดีกว่าไหมเราชอบ CE มากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบนะก็เลยแบบว่าไม่ได้เปิดต่อนะครับผมคือคนดูเขาไม่ได้สนใจช่องผมในการเปิดการ์ดขนาดนั้นนะครับก็เลยแบบว่าอ่ะพักไว้ก่อนแล้วกันนะพักไว้ก่อนก็ไม่ได้ตามมาตั้งหลายกล่องแล้วนะครับผมก็นะเสียดายอยู่นะแต่ว่าถ้าถามว่าเราต้องเลือกจริงๆอะครับเรามีงบประมาณจำกัดนะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราเห็นว่าเราอยากได้มากกว่าเนาะประมาณนั้นนะฮะก็เลยน่าจะเป็นลง CE ซะมากกว่านะครับผมอ่ะประมาณนี้ต่อไปรายการลิงหนีเที่ยวอยากทำมากๆนะครับปีที่แล้วออกไป2 EP ก็คนดูก็พอได้อยู่นะปีนี้มันโควิดตั้งแต่ต้นปีเลยอ่ะก็เลยแบบไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าอันนี้ก็แผนไว้ว่าอยากทำนะฮะและรายการใหม่อีกหนึ่งรายการที่ผมว่าจะทำเพิ่มมานะคือรายการอาหารนะครับผมคือหลายหลายคน อาจจะไม่รู้ถ้าไม่ได้สนิทกับผมหรือว่ารู้จักผมในชีวิตจริงอ่ะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากนะครับชอบทำอาหารทำขนมนะครับผมก็อาจจะมีรายการทำอาหารนะเกี่ยวกับอาหารพวกนี้นะครับผมมาเข้ามาในรายการนะแต่ยังคิดรูปแบบไม่ออกนะครับอยากทำอ่ะแต่ยังไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีปีนี้อาจจะมีเริ่มมีรายการอาหารเข้ามาแล้วนะฮะเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะฮะถ้าทำมาก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมอีกอันนึงเลยที่ทำมาจริงๆที่ซื้อใหม่นี่มานะครับบูยตินะครับตัวนี้นะอยากทำพอดแคสต์ครับผมอยากลองทำพอดแคสต์อยากลองดูว่าเป็นยังไงลองทำแล้วจะเป็นยังไงทำได้ไหมนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากทำมากนะแล้วก็เอามาไลฟ์เกมด้วยไงมันก็ไม่ได้เสียเปล่านะก็เลยโอเคนั้นเดี๋ยวเราซื้อมาแล้วก็ใช้ประโยชน์ช่วงหลังๆนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ไลฟ์นะครับผมใครเข้ามาอาจจะบอกว่าเสียงผมแปลกๆไปอย่างเช็คเนาะ supporter ของเรานะเข้ามาพี่ทำไมเสียงแปลกไปนะฮะเพราะว่าเราเปลี่ยนไมค์ครับผม <laughs> เมื่อก่อนจะใช้ไมค์ติดหูฟังนะของ Steel Series นะอันนี้ก็ดีนะครับผมถือเป็นไมค์ที่ดีแล้วก็ไม่ได้เสียงแย่ในขนาดนั้นนะไมค์สมัยก่อนนะขนาดนี้คือเทพมากแล้วนะผม wireless ด้วยนะผมนี่คือดีมากนะก็โอเคอะนะแต่พอนี้เปลี่ยนมาอัปเดตมาให้เสียงมันดีขึ้นนะก็ลองเอาบูมาใช้ดูนะเผื่อมันจะทำอะไรได้มากขึ้นนะผมนะส่วนอีกอันนึงนะก็คืออันสุดท้ายนะผมเราจะได้พบกันมากขึ้นปีนี้นะผมพยายามไลฟ์เกมให้มากขึ้นนะผมพยายามจะแบ่งเวลาตัดต่อไลฟ์เกมนะก็ อาจจะเจอกันบ่อยขึ้น หรือว่ามี schedule ที่เจอกันมากขึ้นนะอย่างอาทิตย์ละ2ครั้ง3ครั้งอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ผมแบบว่างก็ถึงจะไลฟ์ใช่ไหมนะตัดคลิปเสร็จจริงๆถึงจะมาไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับผมนะก็เดี๋ยวปีนี้คงมีอะไรมากขึ้นนะฮะเกี่ยวกับการไลฟ์เกมนะยังไงก็ฝากผู้รอดชีวิตทุกคนไว้ด้วยนะครับผมนะประมาณนี้สำหรับปีนี้นะครับผมแผนนะส่วนจะมีรายการอะไรอื่นๆมาฝากคนดูทุกคนด้วยนะครับรบกวนด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องของเรานะฝากช่องของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ มาถึงกิจกรรมที่เราจะแจกบัตร Event นะครับผมบัตร Event โปเกมอนโกคันโตนะฮะเราแจกทั้งหมด1ใบนะครับผมแต่ผมว่ามันน้อยไปผมจะแจกบัตร community อีก4ใบนะครับผมน่าจะเป็นเดือนหน้าแหละทุกคนเดือนนี้อาจจะไม่ทันนะน่าจะเป็น community เดือน2นะก็แปลว่ามี5รางวัลนะครับผมโดยการเข้าร่วมเพื่อรับบัตรคันโตนะครับผมมีข้อกำหนดดังนี้ครับเอางี้ก่อนขอเล่าเรื่องสั้นๆนิดนึงนะคือผมเนี่ยจะทำคลิป Q&A อยู่แล้วนะฮะสำหรับปีนี้นะครับผมก็ยังไม่เคยทำมาเลยตั้งแต่เปิดช่องมานะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการเปิดให้ถามคำถามและตอบโดยตรงจากผมนะจะได้ไม่ต้องมาถามผมเป็นไรพี่โน่นนี่นั่นพี่นั่นนั่น มาตอบในนี้ครับผมเป็นคลิป Q&A นะฮะดังนั้นการเข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้คือไม่ต้องพิมพ์มาหลังบล็อกนะพี่ผมขอบัตรได้ไหมไม่ต้องมานะอันนั้นถ้าผมเจอแล้วผมไปเจอใน YouTube แล้วผมตัดสิทธิ์ก่อนเลยนะใครที่มา inbox มาขอบัตรอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้องนะครับผมบอกไว้แล้วนะห้ามมา inbox ขอผมนะฮะ <laughs> นะครับให้ส่งคำถาม Q&A 1คำถามมาหาผมคนละ1คำถามเท่านั้นนะครับคนละ1คำถามนะพิมพ์ในคอมเมนต์เลยนะฮะก็คำถามนี้นะก็ไม่ได้จำกัดนะว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมเดียวนะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานการของผมหรือว่าเรื่องเกมก็ได้นะครับหรือเรื่องเกมอื่นๆที่ไม่ใช่โปเกมอนโกก็ได้นะครับผมอันนี้คือถามมาได้นะแต่ผมจะเลือกตอบเท่าที่ผมสบายใจแล้วกันนะถ้าอันไหนผมไม่สบายใจที่จะตอบผมก็ไม่ได้ตอบนะครับ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าจะเลือกตอบเท่าที่ตัวเองตอบได้แล้วกันนะครับผมนะและอีกข้อหนึ่งก็บอกว่าให้ตอบมาด้วยว่าผมชอบสีอะไรนะฮะ ผมชอบสีอะไรผมชอบสีแดงนะอันนี้เป็นคำถามกันดักแบบดักบอทนะอะไรนู่นนี่นั่นไม่ได้ฟังไม่ได้ดูคลิปนะฮะ <laughs> นะครับผมชอบสีแดงนะทวนอีกทีนึงทำแค่2อย่างเองนะครับข้อหนึ่งนะฮะส่งคำถามมาคนละ1คำถามนะย้ำว่าคนละ1คำถามนะครับนะอะไรก็ได้นะครับผมจะตอบเท่าที่ผมตอบได้นะแล้วผมก็จะเลือกตอบนะครับผมอันที่2คือบอกสีที่ผมชอบนะผมชอบสีแดงนะครับผมนะตอบมา2ข้อนะครับผมในคอมเมนต์ YouTube นะครับนะตามนี้เลยนะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะวันที่โพสต์คลิปนะครับถึงวันที่12มกราคมนะฮะ2021นะฮะก็เที่ยงคืนนะก็จะหมดเวลานะครับผมในการส่งคำถามนะครับผมนะใครที่ถามมาหลังเที่ยงคืนผมก็จะตัดออกทั้งหมดนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมคำถามทั้งหมดแล้วผมจะเลือกนะครับผมเลือก10คำถามที่ผมชอบที่สุดอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่ามาออกคลิปหรือเปล่านะแต่ส่วนมากที่เลือกมานี่ก็น่าจะได้ออกคลิปนะผมจะเลือก10คำถามที่ผมชอบที่สุดนะครับนะแล้วก็ จะเอามาเข้าเว็บนะฮะเพื่อ random อีก 5 คนนะฮะโดยรางวัลที่1นะฮะคนที่1นะก็จะได้บัตร Go Tour Kanto ไปนะครับ1ใบนะครับแล้วอีก 4 คนนะครับผมรวมเป็น 5 นะอีก 4 คนเนี่ยที่เหลือจะได้บัตร Community Day เดือน2นะครับผมไปอีกคนละ1ใบนะครับผมแปลว่าผมจะแจก5รางวัลจาก 10 คนที่มาสุ่มนะอันนี้เข้าใจไหมผมจะเลือกมาก่อน 10 คนไงละที่เหลือมาคือดวงไง เดี๋ยวจะหาว่าผมรู้จักคนโน้นคนนี้เอามาให้โน้นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันเดี๋ยวมันไม่แฟร์ไงผมมาให้ใช้ดวงอีกทีโอเคไหมนะแต่ผมอ่ะน่าจะกรองมาแล้วก็ไม่เอาชื่อมาดูครับเลือกแค่คำถามจริงนะผมมาเป็นกลางเว้ยผมจะแฟร์กับทุกคนนะฮะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะครับผมก็ทุกคนเท่ากันนะในเมื่อเราเล่นกิจกรรมกันนะโดยทั้งหมดนี้นะครับผมจะประกาศผลวันที่ 17 มกราคมนะครับหลัง Community Day เดือน1นะครับผมขอเวลาทำคลิปประกาศผลนิดนึงนะครับผมนะเพราะเดี๋ยวผมจะอัดจอให้ดูด้วยตอนที่ผมทำ random นะครับผมจะได้แบบว่าแฟร์ๆไง นะครับผมโดยคนที่จะรับรางวัลต้องทำ3อย่างต่อไปนี้ครับคือกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับผมนะอันที่1นะครับอันที่2ก็คือกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งช่องของเรานะครับผมช่อง YouTube ของเรานะ SmartMonkey นะครับผมและอันสุดท้ายก็คือว่าคุณจะต้องซื้อบัตรเองนะครับผมซื้อบัตร Go Tour Kanto หรือว่า บัตร 19 บาทเนี่ยคุณซื้อเองนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานมาว่าคุณเป็นคนซื้อเข้า ID คุณนะซื้อให้ตัวเองครับผมแล้วก็ส่งหลักฐานมาให้ผมนะเดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินเต็มจำนวนไปให้นะครับก็บัตร Go Tour Kanto ก็349ใช่ไหมบัตรไอ้19 บาทก็ส่งไปให้19 บาทนะอันนี้ไม่จำกัดนะว่าคุณจะซื้อหรือยังนะครับคือถ้าคุณซื้อแล้วคุณก็ส่งหลักฐานมาว่าซื้อแล้วผมก็แค่โอนตังไปให้ก็จบนะฮะอันนี้คือใครเล่นก็ได้นะแต่ก็ทำตามนี้นะครับผมนะ3ข้อ4ข้อแล้วก็ตอบคำถามให้ครบนะโอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับปีที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ปีนี้ก้าวกันต่อด้วยกันนะครับผมไปนะเจอกันครับสวัสดี ฝากช่องด้วยนะครับ